สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะเป็นเสื้อ คอตั้งค่ะแยกในตัวเป็นคอตั้งในตัวเป็นคอปาดนะคะค่ะแล้วเราจะมาแยกย้วยเอวเด้งข้างด้วยค่ะค่ะมีคนขอมานะคะเรามาทำกันเลยค่ะตัวนี้ เราจะมาดูช่วงชิ้นหน้าก่อนนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังเราได้แล้วเราก็มาปิดค่ะ เราก็จะเอามาชนกันนะคะนี่ค่ะไหล่ต่อไหล่เนี่ยค่ะ ค่ะพอได้แล้วนะคะตัวนี้ คอตัวนี้เราจะไม่ ตัวนี้เราก็จะปิดคอด้วยนะคะ ปิดคอ1เซน1เซนค่ะคอตัวนี้จะเป็นคอกว้างหน่อยนะคะเราจะเอาจุดคอออกประมาณ3เซน3เซนค่ะออกจากจุดข้างคอนะคะ เข้าไปค่ะเข้าไป3เซนค่ะเรามาร์กไว้นะคะชิ้นหลังกับชิ้นหน้าคอหน้านะคะเราลงประมาณอยู่ตรงนี้เราลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนเหมือนกันค่ะ เรา เอาชิ้นหลังออกก่อนนะคะ ชิ้นหลังเราจะมาร์กจุดไหล่ไว้ก่อนค่ะจุดไหล่แล้วเราจะมาวาดค่ะ เรามาวาดรักแร้ก่อนนะคะรักแร้ตัวนี้บ่าเราหารครึ่งค่ะได้12เซนเราลงตรงจุดนี้2เซนอกเราบวก8นะคะตัวนี้เป็นการเข้ารูปค่ะ นี่ค่ะเราวาดรักแร้ก่อนนะคะ รักแร้เราวาดโค้งเลยค่ะวาดโค้งมาที่2เซนเนี่ยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะมาวาดจุดนี้นะคะเราจะตีตรงค่ะตีเป็นตั้งฉากขึ้นค่ะตีตรงจุดนี้ เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนค่ะ2เซน แล้วเราก็ตีตั้งฉากตรงนี้ประมาณ3เซนนะคะ ค่ะเราตีตรงจุดนี้เลยค่ะตีตั้งฉากมาตรงจุดนี้ ตรงนี้ค่ะ3เซนตรงนี้เราออกมา3เซนนะคะตรงนี้3เซนมาร์กไว้ค่ะแล้วเราจะมาวาดคอกันเลยนะคะคอเนี่ยค่ะ เราจะมาวาดนี่เลยค่ะลงมานี่เลยตรง3เซนนี่เลยเราวาดตรงจุดนี้ แล้วเราก็จะมาปิดคอค่ะ ปิดคอค่ะ ค่ะพอเราได้จุดคอแล้วนะคะตัวนี้เราจะมาแยกนะคะเราจะมาแยกตรงจุดนี้ให้เป็นคอตั้งอ้าขึ้นค่ะตรงนี้ จุด5ค่ะแล้วตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะตรงนี้ จุด5เหมือนกันค่ะ แล้วก็จุดนี้ค่ะจุด5เราจะมาแยกกันเลยนะคะคอ เราหากระดาษมาเลยค่ะ คอนี้เราได้แล้วนะคะเราขอตัดเลยค่ะ ค่ะเราจะมาแปะนะคะ ที่เราจะแยกค่ะ ตัวชิ้นแรกจุดห้า ชิ้นที่สองก็จุดห้าเหมือนกันค่ะ ชิ้นที่สามจุดห้า ค่ะเราแปะเลยนะคะ ค่ะตรงจุดนี้เราได้แล้วนะคะตรงคอเราจะตีนะคะเราจะตีเชื่อมมาตรงนี้นะคะคอให้เป็นตั้งขึ้นมาตรงนี้ค่ะโค้งค่ะโค้งขึ้น แล้วคอค่ะเราก็จะวาดใหม่ค่ะ วาดคอใหม่เลยค่ะวาดให้เป็นปาดลงมาเนี่ยค่ะวาดเป็นปาดลงมาได้แล้วนะคะตัวนี้เราได้แล้วตรงนี้เราตั้งขึ้นค่ะ ค่ะนี่คือชิ้นหน้าที่เราได้ แล้วเราจะมาดูเกล็ดกันเลยค่ะตัวนี้อกห่าง ได้9ค่ะอกห่าง18ตรงนี้9นะคะเราจะออก2เซนครึ่งเหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ ตีมาเลยค่ะ เกรดเราหาได้เราเข้า2เซนค่ะ เราจะวาดมาที่เส้นสะโพกเลยค่ะ สะโพกตัวนี้เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ลงมาจากจุด ตัวยาวประมาณ22นิ้วค่ะ ตีตรงค่ะ ตัวนี้เราจะเด้งขึ้นประมาณ2เซนเลยค่ะข้าง เราจะตีขึ้นเลยค่ะโค้งตีขึ้น2เซนเลย ค่ะ ตัวนี้เราจะมาดูเกล็ดกันนะคะ เกล็ดเราได้เซนครึ่ง เซนครึ่ง เราล่นเกล็ดนะคะเซนครึ่ง ตีค่ะ ตรงนี้แบ่งจุดห้านะคะ สะโพก ค่ะตีมาเลยค่ะ ค่ะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกนะคะแยกให้เป็นเอวเด้งค่ะเราจะตีตรงจุดข้างหน้านี่นะคะข้างหน้าเราจะแยกค่ะตรงนี้แยก ข้างๆตัวนี้ เราตีตรงมาตรงจุดนี้เลยนะคะตีตรงมาตรงกึ่งกลางค่ะ กึ่งกลางตรงนี้แยก3เซน ตรงนี้ค่ะตีมาแบ่งช่วงตรงนี้ก็แยก3เซนตรงจุดนี้แยก3เซนนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อเลยนะคะชิ้นหน้าเราจะมาแยกให้ดูค่ะ เรามาดูชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังตรงจุดนี้ เราได้แล้วนะคะเราก็จะตีตรงขึ้นเหมือนกันค่ะ ตีตรงขึ้นตรงจุดนี้เราขึ้นประมาณ1เซนครึ่ง ตรงนี้เราขึ้นประมาณที่เราหาได้นะคะตรงจุดนี้เราขึ้นประมาณ3เซน เราจะวาดค่ะวาดโค้งโค้งมานี่เลยค่ะที่3เซนเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราออก3เซน เราตีค่ะตีตรงมาตรงจุดนี้ ค่ะแล้วเราก็จะมาแยกกันเลยนะคะตัวนี้จะมาแยกที่หลังเหมือนกันเลยค่ะที่หลังเราก็จะมาแยกเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะแยกเราแยกที่หลังเหมือนกันนะคะ เราจะมาแยกเลยค่ะ2เส้น แยกชิ้นหลังค่ะ เราก็หากระดาษมาเลยนะคะตัวนี้ ค่ะเราตัดแยก ข้างละครึ่งเซนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะแต่งเลยค่ะแต่งจุดคอเนี่ยค่ะให้ตรงให้โค้งลงมา ตรงนี้ที่เราวาดขึ้นประมาณแค่ประมาณ2เซนนะคะ2เซน แล้วตีลงมาค่ะตรงนี้ตีโค้งมาจุดไหล่ค่ะตีโค้งเราโค้งได้แล้วนะคะตัวนี้ตรงบ่าค่ะบ่าเราวาดมาเลย เราลง2เซน เราวาดหลักแร้เลยค่ะวาดหลักแร้ได้แล้ว เราเข้า2เซนค่ะ เราตีเลยค่ะ เราจะลงจากจุดนี้ประมาณ4เซนนะคะจากสะโพกเล็กตัวยาวประมาณ22นิ้ว ข้างเราเด้งขึ้น2เซนเลยค่ะ ตัวนี้จะให้โค้งขึ้นเลยนะคะเราวาดค่ะวาดเลย ค่ะช่วงเกล็ดค่ะเราแบ่งครึ่ง ค่ะชิ้นหลังโทษทีนะคะชิ้นหลังเราเข้า1เซน เราวาดเลยค่ะ ค่ะ เราเข้าเป็นชิดหลัง1เซนค่ะแต่เราจะมาปิดด้วยนะคะตัวนี้ ขึ้น2เซน เกล็ดเซนครึ่ง เราจะมาวาดกันเลยนะคะ จุดนี้ลงมาเลยค่ะที่5เซน ค่ะตรงจุดการแยกนะคะแยกเหมือนกันเลยค่ะตัวนี้เราตีมาตรงนี้ค่ะแบ่งครึ่งแยก3เซน ชิ้นนี้ขึ้นมา3เซนตรงกลางค่ะเราแบ่งเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะคะค่ะเราตีตรงกลางอย่างนี้3เซนค่ะค่ะเราจะมาแยกแบ่งกันเลยนะคะค่ะนี่ชิ้นหลังเราได้แล้ว เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อค่ะชิ้นหน้าที่เราทำเราตัดเลยค่ะ ค่ะชิ้นหน้าเราแยก เราตัดเกล็ดก่อนนะคะที่เราได้ ค่ะเราจะมาแยกชิ้นหน้าเลยค่ะ เราหากระดาษมานะคะแยกเลยค่ะ3 เซน เราตรงจุดกลางก่อนค่ะ ตรงนี้ให้ได้3 เซนนะคะ เราติดเลยค่ะ ค่ะนี่คือเราได้แล้วนะคะชิ้นหน้าเราจะมาดูชิ้นข้างกันต่อค่ะ ชิ้นข้างเราหากระดาษมาแยกเหมือนกันค่ะ ค่ะ เราแยกเลยนะคะชิ้นข้าง ค่ะพอเราได้แล้วเราก็แต่งเลยนะคะแต่งชิ้นหน้าให้เป็นโค้งสวยมนสวยมาเลยค่ะโค้งมานี่เลยค่ะ ชิ้นข้างก็เหมือนกันนะคะ ชิ้นข้างเราก็แต่งเหมือนกันค่ะแต่งโค้งมนให้สวยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูนะคะว่าเอวจะเด้งขึ้นขนาดไหนข้างๆนี่ค่ะแล้วก็แต่ง ให้สวยค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือตัวนี้จะเป็นคัดอกนะคะคัดอกเราวาดเลยค่ะจากจุดบ่า วาดมาที่อกนี่เลยค่ะคัดอก เราได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้แล้วเรา mark ไว้นะคะ mark ตรงจุดอกไว้ ค่ะ นี่ค่ะเราตัดเกล็ดเลยค่ะตรงนี้ ค่ะที่เราได้ตัวนี้คอค่ะคอเราก็ตัด เราจะเอาคอข้างเนี่ยค่ะคอข้างของชิ้นหน้าเราตัดของชิ้นคอข้างของชิ้นหลังด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเข้ากันว่าตรงกันไหม ค่ะเราตัดเลยค่ะเนี่ยค่ะเราเอาคอข้างเนี่ยมาเข้าตรงจุดนี้ข้างค่ะเข้า ให้มาตรงกันตรงกันค่ะเราตัดเลยค่ะ นี่ค่ะที่เราได้ช่วงหลังจะเป็นคอตั้งๆนะคะตรงนี้เราจะตรงจุดนี้ค่ะเราจะมาเข้าพร้อมกันค่ะตรงจุดนี้ตรงไหล่นะคะตรงไหล่แล้วนี่เป็นคอหลังค่ะ ค่ะเราจะมาแยกชิ้นหลังด้วยนะคะชิ้นหลังก็แยกเหมือนกันเลยค่ะเราตัดข้างก่อนค่ะ เราตัดเกล็ดค่ะ เราจะมาแยกค่ะ ชิ้นหลัง ค่ะเราเอากระดาษมาเลยนะคะมาแยกชิ้นหลัง3 เซนเหมือนกัน ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะแต่งค่ะแต่งให้กลมมน นี่คือชิ้นข้างต่อไปนะคะตัด แยกค่ะ เราก็กระดาษมานะคะมาแยกเหมือนเดิมค่ะ ช่องละ3 เซน ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะแต่งเลยค่ะ แต่งช่วงมนข้างเนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ แล้วจุดข้างเราก็ตัดได้เลยค่ะ ค่ะนี่คือที่เราได้แล้วนะคะตัวนี้ เราจะมาแปะเลยค่ะ แปะดูว่าการเด้งได้ประมาณแค่ไหนคะนะคะเราจะมาแปะเนี่ยค่ะคือการเอวที่เราจะเด้งเนี่ยค่ะตัวเด้งตัวเอวตรงจุดนี้นะคะที่เราทำ ค่ะเราจะแปะให้ดูเลยค่ะ ค่ะนี่คือชิ้นหลังที่เราทำเป็นเอวเด้งเลยนะคะตัวนี้เป็นเอวเด้งขึ้นมานี่คือชิ้นหลัง นี่ค่ะนี่คือชิ้นหน้า เราก็จะมาแปะให้ดูเลยค่ะ ชิ้นหน้าค่ะนี่คือชิ้นหน้าที่เราทำเอวก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ เอวก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ค่ะนี่เป็นคอตั้งนี่คือชิ้นหน้าที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ